สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนชาวราศี มิถุน มาดูกันว่าชาวราศีมิถุนดวงประจำสัปดาห์นี้ไพ่จะให้คำแนะนำอย่างไรบ้าง ไพ่ตัวตนของชาวราศีมิถุนคือ The World ว้าวว้าวว้าวชาวมิถุนสุดยอดเลย คุณจะมีความสุขความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรือง หรือได้ติดต่อพูดคุยกับต่างประเทศ หรือเดินทางต่างประเทศ หรือแม้แต่คุณจะได้ยก ระดับ ฐานะครอบครัวของคุณให้สูงขึ้น สิ่งที่เข้ามากระทบตัวคุณจากบุคคลภายนอกคือ The Hermit หมายถึงลักษณะของบุคคลที่ อยากศึกษาหลักธรรมคำสอน อยากปลีกวิเวกอยู่เงียบๆเพื่อ ใช้ความคิดใช้สติเพื่อให้เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์อ่ะ คือเป็นคนที่อยากอยู่เงียบๆคนเดียวอะนะ ไม่อยากจะ สุงสิงกับใครอะไรแบบเนี้ย และ หรือ Hermit นี่ก็หมายความว่าคนที่ต้องการเรียนรู้อะไรให้มันถ่องแท้ กำลังศึกษาหลักธรรมคำสอน ปรัชญาชีวิตอะไรแบบนี้ก็เป็นได้เช่นกัน สิ่งที่คุณคาดหวังราชินีไม้เท้า ถ้าเป็นราศีมิถุนที่เป็นผู้หญิงอะนะ เพื่อนๆอาจจะคาดหวังให้ตัวเอง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีความมั่นคงทั้งเรื่องการงานและการเงิน เป็นผู้ที่ได้อยู่ในตำแหน่งสูงๆ และเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษากับ ผู้คน ให้คำปรึกษาที่มีคุณค่ากับผู้คนเนาะ แต่ถ้าเป็นท่านชายเนี่ย บางทีท่านอาจจะคาดหวังให้สตรีผู้นี้ที่เป็นผู้รอบรู้ให้คำปรึกษาที่ มีคุณค่ากับคุณคนนี้ ช่วยคุณในเรื่องงานหรืออะไรก็ตามแต่ ส่วนไพ่อดีตที่ผ่านมานานมากแล้วก็คือ10ถ้วย คุณอาจจะมีโอกาสได้อยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากัน หรือบางท่านก็อาจจะมีโอกาสได้ไปทำบุญกับครอบครัว หรือมีการสังสรรค์อะไรเกี่ยวกับครอบครัวเนี่ยแหละ ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวเนาะมีการสังสรรค์ มีงานเลี้ยง มีการทำบุญบ้าน หรือแม้กระทั่งอาจจะมีการได้ไปร่วมงานขาวดำก็เป็นได้เช่นกัน โอเค ส่วนไพ่ อดีตที่เพิ่งผ่านมาไม่นาน อัศวินถ้วย มี อัศวินชาย ผู้นี้อายุน่าจะประมาณสัก30ขึ้นเนาะ มาหยิบยื่นโอกาสอะไรดีๆให้กับคุณชาวเมถุน หรือแม้กระทั่งมาหยิบยื่นน้ำใจไมตรีให้กับคุณ ถึงไม่ได้ยื่นโอกาสอะไรให้ แต่ก็ให้น้ำใจไมตรีกับคุณนะ สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คือสี่ดาบ ชาวเมถุน คุณจะ หันหลังออกจากปัญหา หลีกเลี่ยงปัญหา หรือชาวมิถุนบางคนอาจจะต้องพักรักษาตัวรักษากายรักษาใจ หรือแม้กระทั่งชาวมิถุนบางคนก็กำลังเริ่มที่จะ เขาเรียกอะไรนะ เริ่มที่จะ วางแผนอนาคต โอเค สิ่งที่คุณต้องการการแก้ไขก็คือ เด็กถือเหรียญ นั่นก็หมายความว่าชาวมิถุนต้องการที่จะ มีทรัพย์สิน เป็นของตนเอง หรือต้องการที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไพ่คำแนะนำ10ไม้เท้า งานหนักและภาระที่ไม่จำเป็นที่คุณแบกเอาไว้อะชาวมิถุน บางครั้งคุณก็ต้อง วางมันให้คนอื่นรับผิดชอบแทนคุณบ้างอะนะ หรือแม้กระทั่ง อะไรอะ ภาระที่ไม่จำเป็นอะบางครั้งคุณก็อย่าไปอาสามากนักอะนะ สิ่งที่คุณคิดอยู่ลึกๆในใจ The Empress ถ้าเป็นท่านชายเนี่ยอาจจะต้องการนารีอุปถัมภ์นะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย ก็อยากให้ตัวเองเนี่ยมีดวงเป็นคุณหญิงคุณนาย อุปถัมภ์ผู้คน หรืออยู่สุขสบาย มีความมั่นคง มีเงินกินเงินใช้แบบสุขสบายน่ะ ไม่ต้องทำอะไรให้มันเหนื่อยอ่ะ แบบอยู่สวยๆที่บ้าน เป็นคุณนายอ่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะเนาะ อยู่สวยๆที่บ้านไม่ต้องลำบาก ไม่ต้องดิ้นรนอะไร แต่ถ้าเป็นท่านชายนี่ก็อาจจะ ต้องการ นารีอุปถัมภ์หรือไม่ก็ถ้าบางคนที่ มีภรรยาอยู่แล้วก็อาจจะต้องการมีบุตร หรือเกี่ยวกับคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีบางเรื่องที่คุณแม่ไม่เห็นด้วย ชาวมิถุนก็อยากให้คุณแม่เห็นด้วยอะไรแบบเนี้ย ก็เป็นได้เช่นกันมันก็อ่านได้หลายอย่างเนาะ หรือบางท่านอาจจะมีความคิดที่อยากจะเปิดร้านขายขนมปัง ขายอาหาร ก็เป็นได้เช่นกันส่วนไพ่ใบสรุปของชาวราศีมิถุนก็คือ2เหรียญช่วงนี้มิถุน อาจจะมีเรื่องให้ต้องหมุนเงิน แต่ถ้าคุณผ่านช่วงเวลานี้ไปได้คุณก็จะได้ บทเรียน สำหรับเอาไว้ใช้ในอนาคตนะ หรือคุณมีบางอย่างที่คุณ รู้สึกสนุกสนานกับการละเล่น ไม่ว่าจะการหมุนเงิน บางคนถ้าเผื่อเล่นหุ้นเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือซื้อมาขายไปซื้อมาขายไปอย่างเงี้ยก็เป็นได้เช่นกันนะเนาะ2เหรียญอะเหมือนการเล่นหุ้นอะซื้อไปขายมา แต่มันก็อาจจะมีอุปสรรคนิดนึงเพราะว่าทะเลมันไม่ได้เรียบสวยสักเท่าไหร่ หุ้นบางตัวซื้อมาก็อาจจะ ไม่ได้กำไรอะไรแบบเนี้ยเวลาขายไปอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้เช่นกัน หรือมีปัญหาเรื่องการเงินให้ต้องหมุนรับซ้ายจ่ายขวา แต่คุณจะได้บทเรียนกับตรงนี้นะชาวมิถุน โอเคค่ะขอจบคำทำนายแค่นี้นะชาวมิถุนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอเพื่อทำวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ